ชาบูเนี่ยรสชาติอร่อยแถมราคาถูก และยังเอ่ยปากว่าราคาถูกขนาดนี้ทำได้ขนาดนี้เชียวหรอ อยากจะให้เงินเพิ่ม เพราะกินไปเยอะมาก จนก่อนกลับบ้านเนี่ยอยากจะไปขอโทษเจ้าของร้านเลยทีเดียวนะคะ เมื่อถึงช่วงที่คิดเงินทางร้านเนี่ยคิดเงินในราคา แปดร้อยยี่สิบแปด บาท พอดีเป๊ะตามที่โฆษณาไว้ ยิ่งทำให้ยูทูบเบอร์ทั้งหมดเนี่ยอึ้งนะคะ แล้วก็แนะนำกับคนเกาหลีเลยค่ะว่า ควรมาทานที่นี่ ยูทูบเบอร์เกาหลี รีวิวบุฟเฟ่ชาบูในไทย ราคาถูกกินเยอะมาก จนอยากขอโทษเจ้าของร้าน เรื่องอาหารการกินต้องยกให้กับประเทศเราค่ะ ล่าสุดเป็นกระแสไวรัลในโลกออนไลน์ หลังจากช่อง YouTube ของชาวเกาหลีที่อยู่ในประเทศไทยมานาน ช่อง บี เค เค Movie ซึ่งเขาก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยว การแคมปิ้ง การใช้ชีวิตประจำวันในมุมมองของชาวเกาหลีนะคะ ล่าสุดได้ไปรีวิว บุฟเฟ่ชาบูในไทยค่ะ ชื่อตอนว่าวันนี้ขอพักหมูปิ้งมากินหมูต้มบ้าง บุฟเฟ่สุกี้ตีน้อย ซึ่งเริ่มต้นคลิปเนี่ยยูทูบเบอร์ก็ได้เล่านะคะว่าที่นี่คือร้านที่คนดูบอกให้มากันเยอะมาก ซึ่งพวกเขาก็หาข้อมูลดูแล้ว เห็นคนกินบุฟเฟ่แบบถล่มทลาย เรียกว่าสามารถตั้งถาดได้สูงเป็นคอนโดชั้นๆค่ะ แถมลูกค้าเนี่ยก็มักจะมาตอนเช้ามืด ฉะนั้นในวันนี้พวกเขาจึงอยากทำแบบนั้นบ้าง สำหรับราคาบุฟเฟ่อยู่ที่ สองร้อยสิบเก้า บาท ถ้ารวมแวตเข้าไปก็น่าจะ สองร้อยสี่สิบ บาทต่อหัวนะคะ สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดของร้านบุฟเฟ่ไทย พวกเขาบอกคือน้ำจิ้มค่ะ ให้เยอะมาก การันตีโดยเหล่ายูทูบเบอร์เลย และเมื่อพนักงานทยอยเสิร์ฟอาหารก็ถึงเวลาลงมือกินนะคะ ยูทูบเบอร์สามคนในคลิปนี้ก็กินไปเรื่อยๆค่ะ คนหนึ่งเติม คนหนึ่งกิน ผลัดกันไปมา แล้วก็เอาถาดที่พนักงานเสิร์ฟมาต่อสูงเป็นคอนโดชั้นๆ พอพนักงานจะมาเก็บเนี่ยก็รีบห้ามนะคะ บอกว่าอย่าเพิ่งเก็บเลย แล้วก็เอ่ยปากค่ะว่าอยากจะให้เงินเพิ่ม เพราะกินไปเยอะมาก จนก่อนกลับบ้านเนี่ยอยากจะไปขอโทษเจ้าของร้านเลยทีเดียวนะคะ ชาบูเนี่ยรสชาติอร่อยแถมราคาถูก และยังเอ่ยปากว่าราคาถูกขนาดนี้ทำได้ขนาดนี้เชียวหรอ จากนั้นก็มีการแพนกล้องให้ไปดูถาดที่ต่อเป็นชั้นๆค่ะ แล้วก็เขียนแคปชั่นตลกๆว่าคอนโดที่ลงทุนในวัย สามสิบ เมื่อถึงช่วงที่คิดเงินทางร้านเนี่ยคิดเงินในราคา แปดร้อยยี่สิบแปด บาท พอดีเป๊ะตามที่โฆษณาไว้ ยิ่งทำให้ยูทูบเบอร์ทั้งหมดเนี่ยอึ้งนะคะ แล้วก็แนะนำกับคนเกาหลีเลยค่ะว่าควรมาทานที่นี่ เดี๋ยวทางช่องจะทำเมนูแปลภาษาเกาหลีเอาไว้ให้ใน Instagram นะคะ จะได้สั่งอาหารให้ง่ายขึ้นค่ะ เรียกว่าอาหารไทยอร่อยไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ คลิปนี้ก็เลยทำให้ชาวเน็ตไทย พร้อมใจกันแชร์วิดีโอของยูทูบเบอร์เกาหลีคนนี้นะคะ แล้วก็ชื่นชมค่ะ ที่ทำวิดีโอรีวิวอาหารในช่อง YouTube ของเขา แล้วบอกเลยว่าเมนูที่เขาเลือกแต่ละรับประทานนั้นนะคะ น่ากินทั้งนั้นเลยพร้อมกับปรุงน้ำจิ้มรสเผ็ดทานได้ทุกอย่าง แล้วก็ยังแซวด้วยนะคะว่าแทบจะเป็นคนไทยคนหนึ่งแล้ว เพราะคลังศัพท์ภาษาไทยเพียบเลย
หากคุณผู้ชมอยากสนับสนุนทีมข่าวยุคคนสื่อปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ แกงฮังเลนะครับ อันนี้มันอยู่ในกล่อง คือผมแกงเลเนี่ยเป็นสูตรของแม่ผมเองนะที่มันออกมาจากตู้น้ำแข็ง เป็นสูตรของแม่ผมเอง ผมนี่กินมาตั้งแต่เด็กๆติดมากนะครับ ชอบมากใครก็ตามแต่ที่เป็นคนต่างจังหวัด ไม่ใช่คนภาคเหนือนะเคยกินแกงเลเนี่ยคุณจะติดใจนะครับนี่ฮะแกงฮังเลชุดละร้อยเก้าสิบห้านะครับ ผมทำเสร็จนะคัดอย่างดีแล้วก็แล้วก็บรรจุถุงเห็นไหมฮะถุงด้านในห่อชั้นนึงแล้วนะครับ แล้วก็ซีลให้เรียบร้อย แล้วก็บรรจุในกล่องพลาสติกให้เรียบร้อย แล้วนั้นก็ไปแช่ฟรีซแล้วก็ส่งให้กับคุณผู้ชมชุดละร้อยเก้าสิบห้าบาท แกงเลนะฮะแกงเลหมูนะครับ ถ้าใครสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับนี่ฮะอันนี้เป็นแกงเลนะ